เมื่อก่อนขายกับข้าวนะไปถึงตลาดก็อย่าให้เกินตีสองไม่งั้นจะจัดของไม่ทันแล้วก็กลับมาที่บ้านมาจัดของให้ทันประมาณตีห้าแล้วก็เริ่มขายตั้งแต่เช้าต่อยันประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มนั่นแหละมันอดนอนคุยกับแฟนถ้าขืนเราทำต่อถ้าผม เป็นอะไรไปข้างหลังพ่อแม่น้องลูก ผมดูแลหมดไงในสมองอะคิดอย่างเดียวจะหาอาชีพเสริมตอนนั้นยังไม่นึกถึงรถเกี่ยวแล้วก็ขายแต่มันมันขับรถผ่านบ้านเขาไงขายกับข้าวเขากินด้วยอาศัยความคุ้นเคยเราก็ถามข้อมูลเกี่ยวกับรถเกี่ยวคูโบต้านี่แหละ <laughs> พอวันหนึ่งมันเก็บตังค์ได้ก็เลยตัดสินใจซื้อสดเลยถามว่ามันเสี่ยงไหมเสี่ยงเสี่ยงกับเราที่เราไม่รู้จักอาชีพพวกนี้เลยจะกล้าไหมเท่านั้นเอง คือจังหวะโชคเราดีด้วยมันไปด้วยกันได้เพราะอาชีพรถเกี่ยวมันก็เกษตรกรและลูกค้าที่ขายกับข้าวก็คือเกษตรกรนั่นแหละมีครั้งนึงอ่ะผมผมไปเปิดตลาดใหม่หมู่บ้านนึงเป็นลูกค้าที่ที่ซื้อกับข้าวเก่าป้าผมมีรถเกี่ยวนะเขาก็จำเราได้อยู่แกพาไปแปลงที่ล้มหน้าเลย ผมบอกตายแน่วะจะเกี่ยวได้พอเขาดูเขาดีเขาก็ปากต่อปากคดีกินทั้งหมู่บ้านเลย งานจากลูกค้าเข้ามาโอ้เยอะทั้งเดือนคิวสองเดือนเต็มๆอ่ะผมไม่ได้ไปวิ่งหางานนะลูกค้าโทรมาตลอดแค่นั่งเนี่ยโทรศัพท์มีสองเครื่องเนี่ยเครื่องนี้ยังไม่ทันวางเครื่องนี้ดังอีกแล้ว ฮัลโหลครับ อ๋อครับครับครับเดี๋ยวให้ลูกน้องลงเลย
ใครโทรมาครับพี่
<laughs> ลูกค้า ลูกค้าจองคิวเกี่ยวข้าว ช่วงเกี่ยวข้าวโพดวันหนึ่งประมาณอย่างต่ำก็แปดสิบไร่แต่ถ้าข้าวเนี่ยเฉพาะคันใหญ่นี่เคยเกี่ยววันสามสิบไร่ได้คุ้มนะรถเราจะได้มีงานตลอดทั้งปีอ่ะอันนี้คันเดียวได้ทุกอย่างอาจจะต้องเพิ่มอุปกรณ์นิดหน่อยก็ดีกว่าซื้อรถใหม่ไง บนเขามันจะมีก้อนหินใหญ่ๆใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเป็นแท็กเหล็กอะแท็กเหล็กไปเหยียบหักเลยคูโบต้าถ้าเป็นนาแคบๆมันเลี้ยวง่ายเลี้ยวเร็วงานนางานโลมเหมาะเพราะเป็นแท็กยาง คูโบต้ามันยกตัวปรับระดับของมันได้ก็มีมอนโลทำพิเศษมาตรงนั้นน่ะดีช่วยได้เลยเวลาที่เอียงข้าวโพดมันไม่ไหลข้าวมันไม่ไหล ปกติผมจะไม่รับงานต่อแปลงข้างจะเกี่ยวด้วยไม่เอาต้องจองก่อนไม่งั้นลูกค้าเราจะเสียปีหน้าเราจะไม่ได้งานเลยเราต้องปรับปรุงรถทุกปีอ่ะเอาปีนี้เราเกี่ยวแค่ที่เรายังไม่พอใจเราต้องตามงานเราด้วยว่ามันสกปรกเกินไปไหมข้าวเขาอย่างนี้ต้องหัดสังเกตรถเราอะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ใหญ่ขาดตอนเช้าเช็คให้ละเอียดเลยต้องดูแลมันหน่อยคือรถเหมือนลูกเลย ต้องดูแลขนาดนั้นเลย เมื่อก่อนกังวลใจตอนออกรถนะกลัวขับไม่ได้แต่ก็โชคดีว่าทางคูโบต้าเขาติดต่อมาเขามีโรงเรียนสอนขับรถเกี่ยว เขาจะทำแบบเหมือนขนส่งที่สอบใบรถยนต์แบบเดียวกันเลยขับเดินหน้าถอยหลังยกอะไรเงี้ยก็เลยหายห่วงก็ตัดสินใจซื้อรถง่ายเลย ถามว่าการที่เรามีรถเยอะขึ้นชีวิตเราคนบริหารลำบากขึ้นแต่ครอบครัวเราพ่อแม่น้องลูกแฟนสบายขึ้น
ตั้งแต่มีคูโบต้ามาก็คือความเป็นอยู่ก็ดีขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้นมาก ภูมิใจค่ะที่มีทุกวันนี้ค่ะก็พี่น้อยอะค่ะพี่น้อยเขาเป็นคนขยันเขาไม่เคยบ่นท้อบ่นเหนื่อยบ่นอะไร ก็เป็นห่วงค่ะ ก็รักเขาแหละค่ะ จะอยู่เคียงข้างเขาอย่างนี้แหละค่ะ ตลอดไป
ผมเคยคุยกับแฟนนะบอกเราไม่น่าเชื่อว่าเรามาถึงวันนี้ได้ก็เห็นลูกได้ดี พ่อแม่ก็ไม่ได้ลำบากอยู่บ้านนอนห้องแอร์สบายอย่างเงี้ยแฟนไม่ลำบากก็ก็แค่นั้นแต่เราไม่เป็นไรก็ถือเป็นความสุขถึงเหนื่อยก็มีความสุข